ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับลาเนสในรายการ IT Reviewer ทางช่อง IT Everytime และ 108share นะครับ วันนี้เรามีสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้จะมาขายนะ <laughs> จะมาแบบพรีวิวนะครับ หรือว่ามินิรีวิวสั้นๆให้ฟังนะครับซึ่งอาจจะเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากก็คือช่วงที่เด็กๆ น้องๆ หนูๆ นะครับกำลังเรียนออนไลน์กันใช่ไหมเดี๋ยวขอเท้าความนิดนึงนะครับ จริงๆอ่ะเราก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีวันนี้ได้เพราะว่าครูตู้นะครับครูตู้มันเป็นชื่อเล่นเนาะชื่อจริงๆเนี่ยก็คือการศึกษาการเรียนการสอน ทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับจากโรงเรียนวังไกลกังวลเนาะซึ่งปัจจุบันนี้เอ้ยไม่น่าเชื่อเลยอะว่ามันจะแบบว่า back to basic อะ <laughs> น้องๆก็ต้องมาเรียนนะฮะจากคุณครูจากโรงเรียนวังไกลกังวลอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นการเรียนการสอนที่มีคุณภาพนะบอกเลยนะเพราะว่าคณาจารย์ต่างๆเนี่ยก็จะถูกคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถันใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ ความตั้งใจความจดจ่อนั่นเองเนาะโอเคอ่ะก็สิ่งที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คืออันนี้ถ้า อะไรเอ่ยกล่องดำๆ <laughs> ทีวีดิจิตอลหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันคือกล่อง Android TV นะ ยี่ห้อ Magicsee นะครับ Magicsee เนาะรุ่น N5 Max นะ N5 Max นะครับ Android TV คืออะไรนะครับ แน่นอนมันทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ Android ที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้ว กับมือถือทุกแบรนด์น่ะที่ไม่ใช่ iPhone น่ะก็คือ Android ใช่ไหมครับ ยกเว้นพวก Microsoft นะครับซึ่งไม่มีแล้วใช่ไหมWindows Mobile อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าความต่างของมันก็คืออะไร คือสมมุติว่ายังไม่ดูหน้าจอนะ มันก็คืออันนี้ไม่มีหน้าจอใช่ป่ะ นะครับ แล้วมันก็ไม่มีซิมนะ ในขณะที่อันนี้มีหน้าจอ เราก็สามารถใส่ซิม ถ้ามีเน็ตก็เล่นเน็ตได้ทันทีเป็น all in one นะครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้มีหน้าจอนะครับสิ่งที่เราต้องมีควบคู่กันก็คือจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าจอทีวีอะไรก็ได้ ขนาดไหนก็ได้นะครับ มันสามารถต่อได้แบบไหนบ้างเนี่ย ก็ต่อ AV ก็ได้นะครับ สายแดงขาวเหลืองก็ได้เนาะหรือว่าต่อเป็น HDMI แบบนี้ก็ได้เพื่อความคมชัด แล้วก็อันนี้เป็นสายอะแดปเตอร์ ใช่ไหมครับโน่นเสียบมาจากโน่น แล้วก็อันนี้นี่ที่ความต่างของมันก็คือมันสามารถเสียบเมาส์ได้ มันเป็นเหมือนแบบคอมพิวเตอร์ขนาดพกพาที่มีระบบปฏิบัติการเป็น Android ไม่ใช่ Windows ที่เราคุ้นชินนะฮะประมาณนั้นเนาะถามว่ามันจะเล่นเน็ตได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็คือว่ามันจะต้องต่อ Wi-Fi ที่บ้านเนาะไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi จริงๆ Wi-Fi จริงจัง หรือว่าใช้มือถือสมาร์ทโฟนปล่อยสัญญาณ Hotspot ออกมาก็ได้นะครับ ซึ่งขอพูดนิดนึงนะครับ เรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ยนะมันเรียนได้หลายช่องทางมากนะครับหนึ่งก็คือทีวีบวกจานดำจานแดง PS PSI ก็แล้วแต่นะครับสองก็คือแอปพลิเคชัน แต่รู้สึกว่าแอปพลิเคชันในวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ซึ่งเป็นวันแรกที่มีการเรียนการสอนผ่านทางไกลเนี่ยนะครับ จะพังทุกฟังก์ชันนะครับ <laughs> ทุกเมนูเลยนะไม่สามารถเข้าได้ครับ 3 คือเว็บไซต์นะครับ ซึ่ง 2 ประเภทหลังเนี่ยมันจะต้องใช้สมาร์ทโฟนนะหรือว่า Android TV แบบนี้แหละนะครับ บวกกับอินเทอร์เน็ตนะ ซึ่งแหล่งที่มาของอินเทอร์เน็ตก็มีได้จากหลายที่นะครับ ทั้ง Wi-Fi Hotspot ใช่ไหมทั้ง Wi-Fi บ้าน ทั้งอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในตัวมือถือเองต่างๆ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมี JOOX นะ มี YouTube นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหน้าแรกของมือถือสมาร์ทโฟนของเราใช่ไหมครับ มี Netflix มีโน่นนี่นั่นต่างๆ อะไรอย่างนี้ Play Store เห็นไหมตอนแรกเราแอบไม่แน่ใจว่า <laughs> เห็นมันบอกว่า TV Box เอ้ยตอนนี้มันคืออะไรวะ คือ Android Box หรือว่าอะไรยังไงนะครับ พอเห็น Play Store ปุ๊บรู้เลยนะว่ามันคือ Android Box ที่เราคุ้นชินนั่นแหละเนาะโอเคอ่ะก็เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้งานแอปที่เราคุ้นชินให้ดูนะครับ อย่างเช่น YouTube เนี่ยนะ นอกจากจอช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดไม่มีแล้วใช่ปะมันก็ยังไม่มีในส่วนของคีย์บอร์ดด้วยนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเอาคีย์บอร์ดมาต่อเพิ่มเห็นไหมมันจะมี USB ตรงนี้ช่องหนึ่ง แล้วก็มีช่องใส่การ์ดด้วยนะครับ เป็น micro SD card เนาะเมาส์มันจะมีคลิกขวากับคลิกซ้ายใช่ไหมใช้ scroll bar ได้นะครับ ใช้ scroll ได้เนี่ย scrolling scroller เนี่ยนะYouTube มี YouTube 2 อันต่างกันยังไง คลิกซ้ายเพื่อเปิดทีเดียว ไม่ใช่ 2 ทีเหมือนกับคอมพิวเตอร์ คลิกขวาเพื่อออก โอเค อ่ะ YouTube มันมี 2 อันนะครับ อันนี้มันเปิดไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะ ก็ลองมาเปิดอันนี้นะครับ คลิกซ้ายทีเดียว มันก็จะเปิดละนะฮะ แล้วก็เลือกอันที่เราจะดูต่างๆนะดูการ์ตูนไหม เนี่ยเห็นไหม ด้วยความที่มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ครับเราก็ไม่สามารถที่จะ double click เราทำให้อันเนี้ยเต็มจอขึ้นมาได้โอเคปะหรือคลิกทีนึงเพื่อ pause เพื่อหยุดชั่วคราวเงี้ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับก็ยังจะต้องลากเมาส์ไปตรงที่เป็นสัญลักษณ์เต็มจออยู่เนาะเสียงเบาใช่ไหมทำยังไงนะครับก็ มาเพิ่มที่ทีวีนะครับ แต่ว่าทีวีอันเนี้ยปุ่มมันไม่ค่อยดี เนี่ยลักษณะการทำงานมันจะเหมือนกับมือถือเลยนะครับอย่างเช่น double click double tap ซ้ายทีนึงในขณะที่เต็มจออยู่เงี้ยมันก็จะเป็นการย้อนกลับไปก่อนหน้า10วินาทีแบบเนี้ย อย่างเงี้ยนะครับโอเคก็ถ้าเราไม่ได้มีคีย์บอร์ดบลูทูธนะครับหรือว่าคีย์บอร์ดแบบมีสายก็ได้ถ้าเป็นคีย์บอร์ดแบบมีสายก็คือเอาสายอ่ะปลายสายอ่ะ USB A มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับถ้าเป็นแบบบลูทูธก็เอาตัวรับสัญญาณบลูทูธมาเสียบเข้าตรงนี้เนาะแล้วก็พิมพ์ใช้งานได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดนะครับมันก็จะมีคีย์บอร์ดแบบ on screen แบบนี้ขึ้นมาให้เราเลือกนะ อย่างเช่น หน้าตาคุ้นๆไหมอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> เนี่ย โอเคนะครับสำหรับราคานะครับของ Android Box เนาะหรือว่าจะเรียกว่า TV Box ก็ได้มันมีหลายชื่อมากนะครับก็อยู่ที่ 1,800 บาทนะครับถ้าสนใจก็ลองไป search ดูได้นะครับมันชื่อรุ่นตามนี้เลยนะอันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อนะ Magic C รุ่น N5 Max ใช่ไหมครับ โอเคนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านนะครับที่แบบรู้สึกว่าจอมือถือมันเล็กไปเนาะคันจะซื้อแท็บเล็ตมันก็อาจจะแพงหรือเปล่าแพงแน่ๆแหละ 1,800 เอาไม่อยู่อ่ะก็ซื้อเป็น Android TV นะครับหรือว่า Android Box หรือว่า TV Box มันมีหลายชื่อนะครับมาต่อกับทีวีที่มีอยู่แล้วที่บ้านก็ได้นะครับก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ